เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผม Profesor Channel เช่นเคยนะครับทุกคนแล้วแล้วก็วันนี้เราอยู่ในเกมของ Garena Fantasy นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวอันนี้เพิ่งโหลดเข้ามาเลยเพิ่งมันเพิ่งแจ้งเตือนมาผมก็โหลดมาละก็มาถึงหน้าสร้างตัวละครครับเอาเลือกตัวผู้ชายแล้วกันฮะ โอเคผมเปิดเสียงในเกมก่อนเพื่อทุกคนไม่ได้ยิน แต่ผมไม่ได้ยินเสียงนะ โอ้นายท่านในที่สุดท่านก็มาฉันเป็นพ่อบ้านแม่ของท่านชื่อทอมมี่โอเค เจ้าเมืองก็คือเราเนี่ยเออฉันเพิ่งบอก พวกยามไป คือว่าฉันจะไม่อยากเป็นเจ้าเมือง ทอมมี่
อ่าว่าแล้วเพราะเมืองนี้โทรมดีนะโปรดเข้าใจทีนะ นั่นเป็นเพราะ เพิ่งถูกพวก
อะไรวะเนี่ยพวกอะไรวะเนี่ย
พวกโทรลโจมตี
ถ้าจริงๆน่าจะเขียนว่าฮะนะครับฮะโชว์เหรอแล้วชาวเมืองเหรอ พวกเขา
ไม่ต้องห่วง พวกโทรลทั้งหมดถูกจัดการแล้วทุกคนปลอดภัยดีมาเถอะให้ฉันพาไปดูรอบๆเมือง ก่อนอื่นเรามาปรุงบ้านเมืองกันก่อน ต้องมาคาน โอเคค่ะ แล้วก็ลากอิฐเข้ามาอย่างนี้นะ
เฮ้ยเอาวะ พอพอแล้วได้เสียงครับทุกคนนะ
ต่อไปซ่อมของเก็บของ
โอเคแล้วก็ลากอิฐลงมานะครับทุกคน โอเคหลังจากเสร็จละ ไปไหนต่อ
เรามาช่วยกันปลูกข้าวสาลีก่อนไหม
โอเคได้เลยอ่ะไอ้สาวน้อย อ๋ออย่างนี้โอเค ลากเปิดไปแล้วก็ลากอย่างนี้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 
สร้างไร่เพิ่มปลูกพืชผลและเก็บเกี่ยว
โอเค
คราวนี้เราไปดูงานที่ฟาร์มวัวกันดีไหม
โอเคแต่ที่วัวนะครับผม โอเคงานนี้คือการให้อาหารจะไหมคือลากปรืด
แต่ที่วัวนมเพื่อเก็บน้ำนม
ฟรีโอเคเก็บตกลง เก็บ เก็บนะฮะ อ๋อโอเคแล้วนี้ก็รากปืด
นายท่านสุดยอดเราสามารถผลิตนมแสนอร่อยได้แล้ว ยินดีด้วย ให้
โอเคเราปลดล็อกแล้วครับตอนนี้ก็มา ขั้นตอนการเก็บผลผลิตนะครับโอเคจิ้มแล้วก็รากปืดปัดปืดปัดปืดปัดเหมือนฟาร์มทั่วไปนะครับ
นายท่านพวกเรามาลองทำขนมปังสร้างร้านขนมปังกันเถอะ
โอเคไปกดตรงนี้แล้วก็ผลิต ส่วนนี้ขนมปัง สามารถเลือกจุดได้ใช่ไหมอ๋อเขามาคับไปกดเลยอ่ะกดตรงนี้กดเลย แล้วก็รอเวลานะสักนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ทอมมี่
เพราะว่าเราไม่มีนักทำขนมฉันต้องใช้เวลา ฉันต้องใช้เวทมนต์นิดหน่อยแล้วแหละขอเปิดตัวหุ่นคนงานเด้
โอเคกดครับผมแล้วก็เลือกผู้จัดการ หุ่นคนงานนะครับตกลง อ๋อนี่คือถ้าเราเราเราจะทำงานเราแค่ลากมาวางอย่างนี้ใช่ไหมโอเคฟรีตกลง โอเคแต่ ฉัน
ฉันรู้อยู่แล้วว่านายท่านต้องทำได้นายท่านเก่งที่สุดเลยไอ้
ยินดีด้วยปลดล็อกเรียบร้อยนะฮะโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ย
แตะที่มังกร
นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่กันนะฉันไม่ได้ต้องการที่เป็นเจ้าเมืองฉันต้องการไปจากที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะตรงนั้นมันคืออะไรกันนะ เขาไปดูเขาเข้าไปดูครับต้องเข้าไปดูเฮ้ยเฮ้ยมันคือตัวอุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มังกรเหรอเนี่ยใช่ไหมเนี่ย อะไรกันเนี่ยมังกรนี่นะ <laughs> มังกรน่ารักปะ <laughs> อากรีเฮ้ยใครมาแตะต้องมังกรของฉัน อ๋อตอนนี้โดนเราโดนคนโกรธแล้วนะทุกคน ใช่ ใช่ใช่ใช่ฉันแค่กำลังวิ่งหนีมา อ่าอ่าไม่สิฉันฉันคือเจ้าเมืองคนใหม่ แค่ตอนนี้แล้วนะ ฮ่า มังกรตรงนี้มันมันฝึกยากนะ ถ้ามันโกรธขึ้นมามันย่างเมืองนี้เหมือนหมูกระทะเลยนะอุ้ยโหดว่ะทุกคน เพราะว่ามันยังเด็กเราควรจะเอานมให้มันเพื่อให้มันใจเย็นลง โหต้องลองมังกรกินนมนะครับทุกคน <laughs> มังกรขนส่งที่เร็วอ๋อนี่คือมังกรขนส่งใช่ไหม อ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าส่งใช่ไหม โอเคโอเค
อย่างที่คิดเลยนายท่าน ดูเหมือนไม่มีอะไรต้องการสอนอีกแล้วไปแล้วแหละ
เออเมืองฮะนี่ฉันเรียนอะไรมาตอนไหนเนี่ย
ท่านอยากให้เมืองของเราเป็นแบบไหนงั้นหรอฉันอยากเห็นเมืองที่ท่านสร้างขึ้นกับมือแล้วนะ ต้นการสร้างเมืองท่านเก็บเกี่ยวพืชผลผลิตนมและทำขนมฝรั่งเศสด้วยสุดยอดมาก มันก็ประมาณนี้แหละ ทำไมไม่ลองมันด้วยตัวเองล่ะข้ามั่นใจว่าท่านจะทำได้นะท่าน
โอ้ได้รางวัลวะอ๋อเนี่ยอันนั้นคือรางวัลล็อกอินใช่ไหมทุกคน โอเคได้เพชรละ โอเค เดี๋ยวเริ่มต้นที่เราเปิดปุ่มเอาไปสูมได้หน่อยนะเออชึบ อ๋อมันจะลื่นกว่าโอเค บัตรเรามาปลูกผักกันนะครับทุกคนโอเคปลูกผัก ปลูกผัก ปื๊ดส่วนแปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดแล้วกันปึ๊บโอเค ตอนนี้คนก็ทำความทำฟาร์มแล้วครับนมวัวก็ปรืดอะไรมันกินฮะ เอาไปทำปังอะไรอย่าอู้งานน้องขอร้องขอร้องอย่าอู้งานอย่าอู้งาน โอเคตรงนี้ตรงนี้ทำอะไรได้มั่งเนี่ยอ๋อนี่คือคลังเก็บของนะครับทุกคน ต่อมาตรงมังกรนะ ไปส่ง โอเคมังกรไปส่งนะทุกคน โอเคยินดีด้วยปลดล็อกเรียบร้อยโอเค แต่กี้มาก ในที่สุดก็ออกมาจากปราสาทได้ฉันต้องรีบมุ่งหน้าไปที่ภูเขาก่อนที่จะเจอทอมมี่อีกครั้ง เอาวิ่งดดดเดี๋ยว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันจะมาถูกเจอตัวตรงนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยยักษ์ว่ะทุกคนมียักษ์อะแต่พัดโหยักษ์อยากหน้าตาน่ารักจัง อุ้ย อะไรอ่ะ เอ่อ อะไรน่ะ มันมีบางอย่างเพิ่งผ่านไปแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันลักพาตัวนี่ ทอมมี่มาอีกแล้ว <laughs> ทอมมี่มาอีกแล้วทุกคน นายท่านฉันตามหานายท่านเป็นชั่วโมงเลยทำไมอยู่ๆนายท่านก็มาอยู่ตรงนี้แบบ เฮ้ยมึงลืมอะไรวะลืมอ่ะโอ้ลืมนักเสียงไหมไหม
นายท่านฉันตามหานายท่านเป็นชั่วโมงเลยทำไมอยู่นายท่านต้องมาอยู่ในที่แบบนี้
เออฉันพยายามที่จะหนี เออหมายถึง ไม่มีอะไรหรอก มีชาวเมืองอยู่ตรงนี้แต่พวกเขาถูกถูกตัวประหลาดจากตรงนั้นลักพาตัวไป
ฮะ อะไรนะชาวเมืองถูกลักพาตัวเหรอเป็นไปไม่ได้ ฉันคิดว่า ตัวที่ลักพาตัวไปน่าจะเป็นกัปตันโทนแน่ๆฉันแน่ใจเลยนะเขามักจะชอบซุ่มอยู่แถวรอบเมืองเรานี่แหละเมืองมาช่วยพวกที่ถูกจับพาตัวและต้องการซ่อมแซมแฟน แฟนตาซีอินที่ผุพังนี้เสียก่อนเพื่อใช้เป็นที่รวมของตัวเราพวกจะเป็นอะไร
โอเคเอาอีไปส่งมาเออสร้างแล้วอ่ะปลดล็อกอีกแล้วโอเค เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามัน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 ก็ก็แปลกใหม่ดีนะมันก็ไม่เชิงแปลกใหม่หรอกแต่ผมว่าภาพมันน่ารักดี ฉันแนะนำให้จากฮีโร่โอเค อันนี้คือฟรีอ่ะเบอร์ฟรีก่อน อีด ฟิงฟิงอุ้ย <laughs> ภาพน่ารักอ่ะ ได้รับชาวเมืองเพิ่มเขาอยู่ได้หายากทุกคนระดับห้าดาว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โคตรตัวโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าวอะตรงไหนมาตรงนี้
มันยอดมาก
เอ่อการสำรวจจะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อนายท่านของเอ้านุนได้เสียงแล้วไหม
เออการสำรวจจะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อน่ะก็ต่อเมื่อท่านเลือกชาวเมือง นักผจญภัยออกไปจะว่ายังไงถ้าเราจะส่งแม็กไป
กด โอเคเริ่ม <laughs> เฮ้ยทุกคนทำน่ารักดีนะ น่าลอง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 เข้าเล่นกันดูนะครับเพื่อว่าตรงวันนี้
การสำรวจคงกินเวลายาวนานมันมีวิธีทำให้เสร็จเร็วทันทีนะเดี๋ยวจะแสดงให้ฉันแสดงให้ดู
เทติ๊กนะครับแล้วก็กดฟรีอ๋อแต่ในอนาคตน่าจะต้องเสียเพชรด้วยเสียอะไรสักอย่างนะครับอันนี้เก็บของ โอเคแล้วหนักหนักลงมาหนึ่งคนครับ
ลองจ้างงานสร้างเมืองที่แฟนตาซีอินดูสิ
มีอะไรเนี่ย ทอด
มีชาวบ้านมากมายที่พร้อมมาช่วยท่านอยู่นะ
เออโหขี้เกียจเสียงนะทุกคนขอโทษนะมาดีๆแล้ว
เธอเป็น แม่ทำเสร็จไม่เป็นไร
โอ้นายท่านท่านกลับมาแล้วขอบคุณที่ซ่อมแซมแฟนตาซีอินให้กลับมา ใช้ได้อีกครั้งเป็นพระคุณของอย่างมากเออ
นี่
เอ
นี่ทำงานนายทำงาน
ออ่าฉันแค่ทำสิ่งที่ควรทำนะ
ทอดเมนู ลุงแม่บ่น
แหมพูดพระเอกที่ผายเลย
เด็กก็เดินลงมา
ฉันวางแผนจะตกแต่งแฟนตาซีอินมาอีกครั้งเพื่อจะมีลูกค้าเยอะๆไอเดียอะไรที่ฉันพอจะเอามาทำได้บ้างนะ
ว่าสวย ทอด ทำกับข้าว
แฟนตาซีอินแฟนตาซีอินโปรดเลือกแฟนตาซีอินของท่านที่เขียนแล้วกันเทปมาเยอะก็อย่างนี้ดีกว่า
ขับรถ ก็ทำได้
คำนี้
ไม่เป็นไร
ทุก เฮ้ยผมเลยพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วทุกคนอันนี้อะไรคือฟรีวะ อะไรคือฟรีอะ
รออยู่นะ
ผมมันในอนาคตน่าต้องมีการเติมเกมเกิดขึ้นนะเก็บของเก็บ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  แล้วคนได้ได้ได้ขนมปังแล้ว
แม่เหนื่อย
สวย ลงมาทำต่อลูกเออ ปื๊ดอันนี้ก็ครับอันนี้ก็เป็นเอาข้าวโพดแล้วกันข้าวโพดปื๊ด โอเค ทำแล้วต่อได้อีกอันตรงนี้ ต้องออเดอร์ ไปมังกร โอ้ยลงมาแล้วเก็บปื๊ดเอาข้าวให้กินอีก ข้าวหมดแล้วทุกคน ต้องรอข้าวโตก่อนนะคราวนี้แล้วก็มาตรงที่ ตรงนี้แล้วก็ดูพิเศษคืออะไรอะไม่มีอะไรนี่ ดูใหม่ดูใหม่ก่อนอันนี้ ปึ๊บอ๋อแปลงผักโอเครับสามารถเลือกแปลงผักได้นะครับ โอเคผมระบบเกมผ่านนะสำหรับผมคือใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับ โอเคเงี้ย ระบบระบบกับพวกกันนะแปลงหนึ่ง เออ ถ้าน่ารักดีทุกคนไม่ชอบว่ะ ปลูกเฮ้ยข้าวพร้อมเฮ้ยแต่ข้าวโตเร็วนะพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วปื๊ด ยินดีด้วยอุ้ยปลดล็อกเยอะจังเลยทุกคนแต่เรายังไม่มีตังค์มาซื้อมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ถ้าฉันไม่รีบทอมมี่จะต้องกลับมาแน่เลยฉันต้องหนี <laughs> นี่อีกแล้วเหรอ <laughs> อุ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเติมฮะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ จิตวิญญาณแห่งเจ้าเมือง ดาบทองเล่มนี้เป็นของท่านใช่ไหม <laughs> มันก๊อปไอ้นั่นเลยเทพรักษ์กับคนตัดไม้เลย เปล่านะ นั่นไม่ใช่ของฉัน อันนี้อันนี้ก็ลองถามเรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่ดาบของฉันไม่ดาบเหล็กโอ้ไม่ใช่เหรองั้นขอแวะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็ถามก็ใช่ เออเออไอ้ข้าม โอ้มีหมดเรื่องราวด้วยเหรอ ถ้าส่งชาวเมืองไปที่เมืองลึกลับ จะได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะ อ่าสำรวจ เริ่ม วิ่งวิ่ง ชอบว่าน่ารักดีวะทุกคน มันใช้เวลาอ่ะอันนี้กดฟรีไว้ก่อนนะ อ๋อมันอนาคตมันจะมีการสำรวจมันจะมีการสำรวจแบบสำรวจสำรวจเหมืองเลยนะทุกคนนะ เอาละ โอเค ตอนนี้ฉันอยากบอกเธอตั้งแต่ก่อนหน้านี้ฉันไม่อยากเป็นเจ้าเมือง เราจะเรียกเราซ่อมแซมปราสาทเลย <laughs> ไอ้นี่ก็ใช้เป็นอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> โอเคเราซ่อมแซมปราสาทนะครับ ปึ๊บอุ้ย
ฟิง
อ่าติ๊กติ๊กติ๊กออก โอเค ภาพน่ารักดีนะโอ้ทำไมทุกคนมาอยู่ตรงนี้ล่ะ โอเคโอเคข้าม ของขวัญแทนคำขอบคุณเนาะ ธงคู่กับไฟถนน หลัง ลงคู่ เอาธงแล้วกันทุกคน ผมก็ไม่ค่อยมีแบบจิต ไม่ค่อยมีหัวสินเท่าไหร่นะกับการที่จะสร้างอะไรสักอย่างนะโอเคได้ของรางวัลมาละ มาเก็บขนมปังนะฮะ แล้วก็ให้เขาทำต่อนะ อืม โอ้ข้างทางนี้หมดอ๋อมันอ๋อโอเคเข้าใจละพอพอพอจะเริ่มเข้าใจเกมแล้วทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ หนีกันหนีกันแล้ว <laughs> โอเคไปส่งเพื่อนไปส่งมันไปส่งโอเค โอเคก็ไว้คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนไว้คลิปหน้ามาเรื่องกันต่อนะครับทุกคนครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าสำหรับเพื่อนๆเกมนี้มันสนุกหรือเปล่านะครับท่านเพื่อนชอบนะครับก็ไปลงโหลดเล่นกันได้นะครับทุกคนโอเคไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปเล่นมันเป็นยังไงต่อนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ